ด้วยโรคฟันผุเป็นปัญหาที่พบมากในกลุ่มเด็กนักเรียน ซึ่งเด็กในกลุ่มนี้จะมีฟันน้ำนม อาการฟันผุจะลุกลามจนถึงโพรงประสาทรวดเร็วกว่าฟันแท้ เนื่องจากความหนาของสารเคลือบฟันน้อย โดยในระยะเริ่มแรก อาการฟันผุจะสามารถลุกลามได้ในเวลา 6-12 เดือน ตามรายงานการสำรวจทันตสุขภาพของนักเรียนในเขตเทศบาลตำบล nakhonchum ในปี 2552 ใน 4 โรงเรียน ภายในเขตรับผิดชอบจำนวน 2,100 คนพบว่ามีเด็กป่วยด้วยโรคฟันผุเป็นเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลเด็กเล็ก 558 คน จากนักเรียน 623 คน คิดเป็นร้อยละ 89.60 เด็กนักเรียนประถมศึกษาจำนวน 806 คน จากนักเรียน 1,477 คน คิดเป็นร้อยละ 54.60 ดังนั้น นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum จึงได้นำแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ แจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนภายในเขตรับผิดชอบทั้ง 4 โรงเรียนรวมกว่า 2,000 ชุด พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่จากสถานีอนามัย nakhonchum ออกไปให้ความรู้สอนการแปรงฟันอย่างถูกวิธีให้กับเด็กนักเรียนสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ นายวสันต์กล่าวว่า เพื่อให้เด็กก่อนวัยเรียนและเด็กประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 ได้รับการส่งเสริมการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อให้เด็กนักเรียนในกลุ่มนี้เกิดความตระหนักถึงประโยชน์ของการแปรงฟัน และการดูแลสุขภาพภายในช่องปาก และข้อสุดท้ายคือ เพื่อเป็นการลดอัตราการเกิดโรคทางทันตสุขภาพค่ะ